เรียกพี่ เอฟ ซี มาแกล้งทุกคน ตั้งชื่อตั้งฉายาให้เขาเสร็จสรรพ คนโก้ยังไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะ แต่ไปไปโอริโอนี่เขาก็แบบด้วยเป็นผู้หญิงเนาะ น้องก็จะเล่นแสบ แกงมัมหนก คือแสบมากทั้งสองคนอะ เอ็นดูอะทุกคนเอ็นดูพี่ เอฟ ซี คือแบบ แต่แต่มันก็น่ารัก มันมันทำให้เห็นว่าแบบน้องมีความสุขไง เราเห็นว่าน้องมีความสุขแล้วน้องชวนเล่นอะไรพี่เขาก็เล่นตามหมดอ่ะ อืม มันก็ entertain อะทุกคนเนาะ มันเลยน่ารักพี่เขาก็เล่นกับน้องๆ มันเลยดูสนุก มันเลยดูแบบแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย เรียกคนหน้าเวทีมาเล่นกัน สองแสบนี้ก็เต็มที่จ้า แกงเต็มที่ รออยู่แล้ว อืม รออยู่แล้ว แกงเต็มที่จัดเต็ม
อย่าโกหกด้วยคอยรู้
สลับกันแล้วสามสี่
สามสี
นี่
่
นี่นี่
สามสี่แต่ว่าดึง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 
ดึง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 
เอาคุณจะให้เขาออกมาทำอะไรครับ
เป็นแม่เสือสาวในค่ำคืนนี้ครับ
แม่เสือสาว
เอาผมยกเว้นมัมโหนกไปคนหนึ่งว่า
เออ
เป็น
เอาน่ารักน่ารักไหมน่ารักน่ารักไหมเอาน่ารักน่ารักไหมแม่หมูสาวตาสวยอ่อนรับจวยหยุดก่อนอ่ะแต่ละคนเพลงมันจะเป็นแม่เสือสาวใช่ไหมอ่ะถือว่าเป็นงานอย่างนี้
เต้นให้มันได้มีชื่อเข้าประกวดเลยปะเนี่ย
สากซามันตัดเพลงออก
มีชื่อเข้าประกวดเนี่ย ไม่ต้องดูเลย
ไปไปเพลงมันเป็นแม่เสือสาว
ใช่ครับ
เราจะตั้งให้เขา
เป็น
เป็นตัวละคร
อ๋อ เป็นตัวละครไม่
แม่ไฮยีน่าสาวแม่หมูสาวอย่างประมาณนี้นะ
อ๋อ
เออ
เออ หน้าพี่เขาเหมือนแม่เสือดาวเลย
เออแม่เสือดาวแม่เสือดาวแล้วน้องอันนี้ล่ะอายุเท่าไหร่ลูกยี่สิบเอ็ดเนาะ
อืม อ่ะ
จ้ะ
เอา
สิบห้ามึงเอาอีกคนหนึ่งเลยไม่มีใครว่าเอาเลยเอาเลย
อ่ะ ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมาทางนี้ครับ
อ่าไม่น่ามีนะ เอาเอายังไง
ได้ครับ
เอาคนแรกคุณจะตั้งเป็นเป็นอะไรครับ
ฮะ เป็นอะไรนะครับ สปายคืออะไร กระต่าย
ว่าอยากเป็นกระต่าย
ผมรู้แล้วเขาเหมือนใคร
เหมือนอะไรครับ
เหมือนหนู
อ่ะหนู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 อะไรครับ
หนูพุก
หนูสิงตาสวดหนูนาหนูพุกหนูมุไรกัดหมาอยู่แถวนเอ่อเอ่อนครบาล
หนูพุก
หนูพุกนะอ่าหนูพุกสาวนะครับลองเออหนูพุกอันนี้
อ่า หนูพุก อ่ะ เอ่อ
ขอประทานโทษประทานอภัยครับผู้เข้าแข่งขันจงหันหน้ากลับไปทางนู้นครับ คุณทั้งสองคนครับกลับไปคุยกันอยู่บ้านไหมฮะ หันไปนู้นหันไปนู้น โชว์ความสวยของตัวเองเราใส่บิกินี่มาเออ โหนกหันหน้าไป
นี่นี่นี่รู้แล้ว หน้าเหมือนสล็อต
สล็อต จะบอกนะว่าแกหน้าเหมือนพวกพี่สล็อตแมชชีนที่เป็นนักร้องอ่ะ
สล็อตที่
แม่สล็อตสาวอ่า อันนี้แม่หนูพุกแม่สล็อต
ไม่ใช่สล็อตปัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ อ่ะ ถามแบบอ่อนโยนที่สุดไปถามใกล้ๆสิ
หนูชอบเลี้ยงสัตว์อะไรคะ
แมวค่ะ
เป็นแมวครับ
อ่ะง่ายยังเสียติ
เป็นแมว
เอาอันนี้เป็นแมว
เอา แมวร้องยังไงลูก
เหมียว
แมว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  แมวแมวแมว อ้าว แมวร้องยังไงลูก
แมวเหมียว
ว้า เฮ้ย ไม่ใช่ลำเอียงคือแมวนี่มันช่างเซ็กซี่เสียเหลือเกินแต่เซ็กซี่นี่เก็บไว้ในใจแค่นั้นก็พอแล้ว แม่หนูซิงเอ้ยหนูอะไรวะ
หนูพุก
หนูแม่หนูพุก แม่สล็อตแม่กระต่าย
แมว อ่ะอันนี้แมวแมว
แมวอ้าว อ่ะคนนี้โอ๊ยไปคุยกับจุบานใช่ไป อ่ะ ถามถามยังไงก็ได้ครับให้หวานที่สุดเหมือนกับคุณไปจีบสาวสักคนหนึ่ง อย่ามาบอกเขา
อะไร เต้าสล็อตไม่ต้องพูดเลยนะเต้าสล็อตนะ ไหนลองทำหน้าให้เหมือนสล็อตมากที่สุดสิ ตายืดยืดตายืดยืด
สล็อตตาย เอาถาม พี่จ๋าพี่จ๋า
พี่จ๋าครับ ไม่ได้ถามว่าเต้นไม่เป็นหรือเต้นเป็น พี่จ๋าชอบสัตว์อะไรครับ
ไม่ครับอันนี้เกินอัตราอายุแล้วอันนี้เราต้องเราต้องตั้งให้ครับ
เราต้องตั้งให้
ครับเราห้ามถามเราให้ให้แค่น้องคนเดียวครับเราตั้งให้ครับทั้งหมดนี้
เมื่อกี้เต้าสล็อตบอกผมว่า
ว่า
เป็นลิงครับ
อ่าแม่ลิงสาว
อ่าแม่ลิงสาว
อ่ะคนนี้ครับ
เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วผมตั้งมาแล้วหนึ่งสองสามสี่คุณตั้งให้แล้วกันครับเชิญครับ
ถ้าให้ผมตั้งให้นะ ฮะ ไผ่บอกว่า อืมอันนี้ อันนี้ แม่อะไรกูลืมอีกแล้ว แม่อะไรกูลืมอีกแล้ว แม่ลิงสาวอืม ถ้าถ้าเป็นผมผมอยู่ภาคอิสานไง
บักเล็บแมว เอาไม่ใช่คนละอันผลไม้
บักเล็บแมวมันเป็นสัตว์ตรงไหน
อ๋อไม่ใช่ น้องสล็อตอย่าไป
อ้าวคุณตั้งนะคุณคุณตั้งเลยผมไม่เกี่ยวคุณตั้งมาทุกคนแล้วตั้งให้พี่ตั้งให้พี่ต่ายหน่อย ยืนดีๆให้เขาดูว่ามันเหมือนคล้ายคลึงกับอะไร อ่ะอ่ะอ่ะแม่แม่เสือลิงขยับมานี่ อ้าว เอ้าเห็ดหนังสันฟอมเอา
เออเหมือนอันนั้นน่ะ
มา
เออสุนัขจิ้งจอก
แม่มันยาวแต่คุณจะลองใส่ในระบาดแม่สุนัขจิ้งจอกสาว อ้าวแม่สุนัขจิ้งจอก
ใช่ครับ
บอกไว้นะตรงนี้ก่อนนะครับคนที่ตัดคลิปไปนะครับมันไม่ได้เป็นการบูลลี่หรือเป็นการอะไรนะฮะทำเพื่อความสนุกทำเพื่อความบันเทิงแล้วก็ มาออกมาเล่นเพื่อความสนุกนะครับผมผู้ได้แคปไปอย่าข่อยเห็นได้เจอข่อย